สวัสดีปีใหม่ครับภาสธรในก็สูงครับโฟอีฟองอายครับ สุขสันต์ปีใหม่ครับ ทุกท่านทุกคนในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ขอให้ความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่ได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับอ่าขออวยพรให้4EVE ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของคุณทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับอยากได้ประสบความสำเร็จเป็นฉลอง 2024 นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE ปีใหม่ดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะจ๊ะทุกคน
ขอสามสิ่งเป้าหมายในปีหน้าที่อยากทำให้สำเร็จ
สามสิ่ง ยังไง
สามสิ่ง
ยังไง
อย่างแรกเลย
ปีหน้าเราคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ปีหน้า ต้นปีเออต้นปีเรามีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ ก็ขอให้คอนเสิร์ตใหญ่ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันอ่า
ช่วงอะไรดี
ใช่อ่ะที่สองอะไรดีคะ
เออสุขภาพละกัน
เออ
ขอให้ทุกคนอยู่ยงคงกระพันแข็งแรงจนถึงสิ้นปีนะคะสำหรับปีหน้า
เย่
โอเค
และสุดท้าย
ข้อสามอะไรดีคะ
ข้อที่สาม
อืม
ขอให้พวกเรา4EVE พี่ๆทีมงานทุกคนในค่ายของเรา แล้วก็รวมไปถึง For I ทุกคน มีความสุขมากๆ แล้วก็ happy กับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ
เย้ Happy New Year จ้า
Happy New Year ค่ะ
We wish you a Merry Christmas.